ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ขณะนี้ได้กำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมพิศักดิ์สิทธิ์บวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วย ผู้ที่บวชก็เพิ่มบุญและในวันข้างหน้าวาสนาบารมีแก่กล้ามีโอกาสได้บวชการบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางจางหายเงินทองคล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเป็นกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือกับเพื่อนขยับเขยื่อนให้มีแต่ความเจริญบอกชื่อ
ชื่อนางสาวหอมจันทร์ พุฒดีค่ะ
อยู่ที่ไหน
มาจากอยุธยาค่ะ
จะบวชเรื่องอะไร
เสริมบุญบารมีค่ะ
กี่วันนะ
สองวันค่ะ
เอาท่านต่อไป
ชื่อนางอุบลวรรณ ผึ่งผายค่ะ มาจากอยุธยาค่ะ
บวชเรื่องอะไร
มาบวชแก้บนสามวันค่ะ
บวชเรื่องอะไรไป
บวชแก้บนเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
ให้หายป่วยหายไข้ดิ
ให้หายเจ็บไข้
หายป่วยหายไข้สบายกายสบายใจบวชไว้กี่วันบวชกี่วัน บวชกี่วัน
สามวัน
สามวัน
อ่าท่านต่อไป
นางจินตนา ล้วนศิลป์
อยู่ที่ไหน
เสนาค่ะ
อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาแล้วก็บวชเรื่องอะไร
อยุธยา เสริมบุญ
เติมบุญบารมี
ค่ะ
กี่วันบวชกี่วัน
สามวัน
อ่าท่านต่อไป
คนึง จันทโรจน์ค่ะ อยู่อ่างทองค่ะ
อยู่อำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองแล้วก็บวชเรื่องอะไร
บอกหลวงพ่อไว้ว่าป่วยไม่สบายนะคะ
นอนให้หายป่วยหายไข้ให้สบายกายสบายใจ
ค่ะ เจ้าค่ะ
บนไว้กี่วัน
สามวันเจ้าค่ะ
บวชสามวันนะท่านต่อไป
นมัสการค่ะ ชื่อธดาภาสิรินัยมาบวชวันเกิดแล้วก็มาเสริมบารมีรวมทั้ง ไม่รู้ว่าลูกติดสินบนไว้บ้างหรือเปล่าก็จะขอถวายในทีเดียวกันเลยค่ะ
บวชกี่วันนะ
ห้าวันค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่รังสิตค่ะ
ปทุมธานี
ค่ะ
ท่านต่อไป
กราบนมัสการค่ะ ชื่อเขมิกาเพิ่มพูนค่ะ มาอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ มาบวชเสริมบารมีค่ะห้าวันค่ะ
บวชห้าวันนะท่านต่อไป
นางสาวเตือนใจ คำอ่อนค่ะ มาบวชเสริมบุญบารมีค่ะ สองวันค่ะ มาจากอยุธยาค่ะ
อยุธยาอำเภออะไร
อำเภออุทัย
อำเภออุทัยสาธุ